It's my sweet beginning.
โอเคก็มาต่อกับ Mario Neko part ที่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 สองอุ้ย ตาย โอเค มาเล่นกันใหม่ โอเค ก็ทำใจอยู่นะ ว่าที่จะต้องเล่นมัน ไปดิ แล้ว แล้ว แล้วกลับไปไม่ได้แล้ว อ๋อ อันนี้มีเหยียบ เอ้ย อันนี้ ไป โอ้ย ลืมไปได้เนาะ ถอย ฉันไม่สนอะไรแล้ว เออ มีไหม มีไหม ไม่มี โอเค อันนี้ไม่มีอะไรแน่นะ โอเค ไม่มี ไอ้ตรงนี้ จากที่เล่น part ที่แล้ว มันต้องมีอะไรตรงนี้ นั่นไง มีจริงๆด้วย อันนี้ก็เห็ด โอเค ปล่อยให้มัน ไอ ไอตรงเนี้ย ไอตรงเนี้ย เอ้ย อ๋อ ทำยังไงมันถึงจะไม่ ไม่ให้มันตกลงมา เอ้ย เดี๋ยว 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 อะไรจะบังคับยากขนาดนั้น เออ เอาไป เอา เอาไม่ได้ เออว่ะ อันนี้มันเอาไม่ได้ เออ โอเค เราจะต้องเก็บให้หมด ห้ามเหลือแม้แต่เศษเสี้ยว โอ้โห แค่นี้ยังโดน ให้ตายเถอะ โอ้ย เออ อุ โอเค ตอนนี้เราจะเล่น โอ้ย เราจะเล่นอย่างแบบตั้งใจ อ่า เสียงกดแป้นพิมพ์ดังมาก ถ้าทุบมันได้อยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันย้อนกลับอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ย โอ้ย โอเค เราจะเล่นอย่างตั้งใจจริงๆแล้วนะ รอบนั้นยังไม่ค่อยตั้งใจเท่าไหร่ เออ รอบนี้เราจะมาแบบตั้งใจแล้ว เออ เดี๋ยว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  ตรงนี้เราต้องลงไปก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนอีอีอีตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอ้ย ตรงนี้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกเบรกเบรก ไม่ใช่ ขยับไปหน่อย เออ อีอันเนี้ย เห็ดออกมา ไม่รู้เก็บได้เปล่า เก็บแล้วมันจะ มันจะ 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 มัน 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 เอ้ยยาเอ้ย เออ ทำไมมันไม่ตกอะ ต้องเข้าไปใกล้ๆเหรอ เอ้ย โอ้โห อีกนิดเดียว เกือบจะรอดแล้ว ไปไปไป ก็ยังไม่ผ่านด่านแรก โอ้ย ทำไมเรามัน เอ้ย อื้อ ทำไมถึงไม่ผ่านด่านแรกสักทีอ่ะ เอาเข้าไป ชีวิตลบสิบ โอ้ย มันเป็นอะไรที่ โอ้ย มีรู้สึกว่าไม่ค่อยจะดี ทำไมเราต้องมาเล่นเกมอะไรแบบนี้ด้วย โอเค มา มันจะผิดไหมถ้าเกิดเราเก็บเห็ด มันเก็บได้เปล่าวะ เราต้องเดินไปเลย โอ้ย ลื่นลื่น เมื่อกี้ลื่น เมื่อกี้ลื่น โทษโทษ โอ้ย เรารู้แล้ว คือเราต้อง เอ้ย เออ เมื่อกี้เรา ไอ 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 เออ จะด่ามันว่าอะไรก็ไม่รู้ โอเค โอเค เหยียบมัน เอือ อันนี้ต้องค่อยๆนะครับ มันบังคับยากมาก เพราะว่ามันลื่น โอเค เกือบตก โอ้ย โอเค เราต้องเก็บแล้วมันจะเป็นอะไรอ่ะ เห็ดอันนี้ไม่เคยเห็นอ่ะ ไม่เคยเก็บ โอเค เราจะเดิน อื้อ โอเค ไอตรงนี้เราต้องให้มันตกลงมาก่อน ตกไป ตกไป ไม่มีอะไรมาแน่นะ โอ้ย นั่นไงว่าแล้ว มันต้องมีไอ้ตัวนี้ อุ้ย ทำไงถึงจะหลบมันได้ กระโดด เออ เกือบพ้น เกือบพ้น เออ ไปต่อ โอ้ย โอ้ย แต่มันจะยากขนาดนี้ เออ กลับไปเล่นมาริโอ มาริโอธรรมดาจะดีกว่าไหม ไปยัง ยังไม่โดนเหรอ โอ้ย อ่า ไปเลย เอ้ย ลื่นอีกแล้วอะ มันลื่นอะไรอีกแล้วอะ โอ้ย มาต่อ เอ้ย ไอเด็กบ้า เออ ยังไม่ได้กดอะไรเลย ทำไมมันหล่นอะ เอ้ย เอ้ย ไม่เหยียบแล้ว โอ้ โอ้ มันที่อะไรได้ โอ้ my god อ่ะ เฮ้ย อุ้ย โอ้ย ปุ่ม Windows ขึ้นเลยเอ้ย เดี๋ยวดิ เออ มาต่อ จะลองเงียบสักพักเพื่อตั้งสมาธิในการเล่น โอ้ มันเป็นอะไรที่แบบ เออ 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 เฉียด โอเค นี่ เราต้องรอให้เห็ดมันไปก่อน เอ้ย เออ จบ มา คราวนี้จะเอาจริงแล้วนะ ไง ไง เอาจริงแล้วเป็นไง เออ เอาจริงแล้วนะ เอา เออ เดี๋ยว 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 โอเค เราต้องไปแล้ว แล้วก็ค่อยเบรกหน้า แล้วไอ้ตรงนี้จำได้ว่ามันจะมี มี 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 เขาเรียกอะไรอ่ะ มีไอ้ปลาอันนี้ออกมาไง หน้าแกแบ๊วมากบอกเลย <sighs> เหนื่อยใจจริง เราว่ามันไม่ถึงไหนแน่เลยอะด่านแรกยังไม่ผ่านเลย แค่ด่านแรกยังไม่ผ่านเลย เก็บเอ็ด รอให้เห็ดไปก่อน ยี่ โอ้ เราต้องขึ้นไปหลอกล่อมันข้างบนปะ นี่ไงมันมาแล้ว มีอีกปะ โอ้ checkpoint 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 โอ้ checkpoint แล้ว เยี่ยมโอ้ย โอเคมันก็ยังเกิดตรงนี้นะ ก็ยังดีเฮ้ยเราไปทำอะไรมันอย่างนั้น เดี๋ยวอะไอตรงนี้จำได้ว่าเหยียบไม่ได้ เกือบเกือบ ตกไปซะไอทหาร แล้วจะไปยังไงเนี่ย ไปได้แล้วไปได้แล้วไอตรงนี้มันจะมีอะไรมาไหม ไอตรงนี้ต้องมีอะไรแน่เลย ต้องมีอะไรแน่เลยตรงเนี้ย โอ้ยไม่มีเว้ย ลงลู อ้าวไม่ลง ลงไม่ได้ เฮ้ย แล้วแล้วไม่ก็ไม่อะ ว้าไอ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  เฮ้ย คืออะไรเนี่ยมันคืออะไร ไอตรงนี้ไอตรงนี้มันจะมีอะไรตกมาไหม เราจะต้อง เอ้ย เอ้า เอ้าทำไมไม่ผ่านนะ โอ้ต้องมาเล่นใหม่เลย ให้ตายเถอะ โอเค อู้ เออตาย ทำไมต้องมาเล่นเกมอะไรบ้าๆด้วยเนี่ย ลื่นก็ลื่น เอ้ย อ้าว ใครไปไปซ่อนอะไรไว้ตรงนั้นเนี่ย ให้ตายเถอะ เพิ่งจะมาด่านที่สองเอง โอเค ไอตรงนี้มีไอไอไอตตตตต่อแถวเนี่ยมา แล้วเราก็ ต้อง คือห้ามลงเสาใช่ไหม ถ้าลงเสาแล้วมันก็จะโดนอีอีปลานั้นอะตา ต่อยตาย เราก็ต้องแบบ ผ่านเสาจะผ่านยังไงอะก็ถ้ามันไม่ผ่าน เนี่ยมันไม่ผ่าน มันมีวิธีที่ดีกว่ามันนั้นไหม ก็มันไม่ผ่านอะ อุ้ยเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยมัน โอ้จะไปยังไงล่ะ ใครคิดคิดผิดตกลงมานี่นรกชัดๆ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้เราก็ต้องอุ้ยเอ้ยโอ้ย ตายเหอะงั้นอะ ถ้าจะดักอย่างนี้นะ เอาเข้าไป วรนิตจิตแจ่มใส เราต้องโดดขั้นนี้เท่านั้น เอื้อ เดี๋ยวนะ เอามาออก เอ้ยเออว่ะตรงนี้มันจะมีไอ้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 เนี้ยอันเนี้ยมันมา มันมาแล้วมัน มันมาแล้วแต่ก็หลบไม่ทันแล้ว เออ ไอ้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 ตรงนี้เราต้องโดดเอ้ย อ่ะ ตรงนี้มันจะมีไอ้ เนี่ยหัวโล้นมา แล้วตรงนี้จะไปยังไงอ่ะ เอ้ย เอา ฮะ what ถ้าตายตานี้ไม่เล่นแล้ว จบเลยตายตานี้จบ นั่น ลาก่อย